อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับหนึ่งจะมาแบ่งปันวิธีการนะฮะที่ใช้กันในออฟฟิศนะครับ อันนี้คือแบ่งปันกันในออฟฟิศนะฮะให้นะครับเจ้าหน้าที่ออฟฟิศเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้นะครับ เพราะถ้าใช้เป็นเนี่ยนะครับก็คือมันก็ทำให้ทำงานได้รวดเร็วนะฮะอย่างสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยนะครับ ก็คือเห็นที่ชอบใช้กันเลยคือใช้ลูกคิดนะฮะ ถ้าใครดีดลูกคิดเป็นเนี่ยต้องบอกว่าเทพจริงๆนะฮะพอมายุคสมัยใหม่หน่อยก็จะใช้เครื่องคิดเลขนะครับ แต่พอมาปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเขามี Microsoft นะของ Excel นะครับของ Microsoft เนี่ยนะครับให้เราได้ใช้กันแบบง่ายๆแล้วนะฮะก็เราก็สามารถที่จะนะครับประยุกต์ใช้ได้นะครับ เมื่อเราใช้เป็นนะทำให้งานเราเสร็จเร็วขึ้นนะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นตัวเลขที่สมมุติล้วนๆเลยนะฮะที่หนึ่งจะสมมุติให้นะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นเนี่ยนะครับอ่ะอย่างเช่นหนึ่งเปิดงานนี้ขึ้นมานะครับเขียนว่าบ้านและที่ดินเนาะก็จะมีลำดับรายการราคาที่ดินราคาบ้านรวมสินทรัพย์มูลค่าแล้วก็หมายเหตุใช่ไหมฮะ ทีนี้นะครับอ่ะหนึ่งให้รายการมาก็คือบ้านทั้งหมด สามสิบ หลังด้วยกันคือ เอส หนึ่ง ถึง เอส สามสิบ นะครับถ้าสมมุติว่าในสมัยก่อนเนี่ยให้เรามานั่งกดเครื่องคิดเลขเนี่ยนะครับมึนใช่ไหมฮะเอาแค่ สามสิบ หลังเนี่ยนะครับให้เรารวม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 เนี่ยนะครับอ่าถ้าใครยิ่งไม่คล่องเครื่องคิดเลขด้วยนะฮะยิ่งหนักเลยนะฮะ ทีนี้บางคนก็พอใช้ Microsoft Excel เป็นบ้างนะครับก็จะใช้วิธีการ sum นะฮะฟังก์ชัน sum นะครับทีนี้ฟังก์ชัน sum เนี่ยนะครับบางคนจะใช้แบบนี้นะฮะเรามาดูกันนะครับ นี่คือวิธีที่สมัยก่อนใช้กันเห็นเยอะมากนะครับ เช่นกดทีละตัวฮะ ก็เมื่อก่อนมี Microsoft เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับกดทีละตัวฮะแล้วกด sum ครับ กด enter กดทีละตัวฮะกด sum ฮะกด enter กดทีละตัวฮะกด sum ฮะ กด enter นะกดทีละตัวฮะกด sum ฮะกด enter อย่างนี้เป็นไงครับใช่ใช่ไหมฮะในสมัยก่อนเป็นแบบนี้นะครับช้าฮะ นะช้าบางทีก็กดผิดพลาดด้วยนะครับสมัยนี้ครับ Microsoft เป็นรูปแบบของ Auto Sum แล้วนะฮะ Auto Sum นะครับหนึ่งจะทำให้ดูก่อนก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นตารางแบบ ตารางตรงแล้วกันเนาะใส่สูตรแบบ formula ตารางตรงๆเลยเนี่ยนะครับก็คือไม่มีการรวมภาษีอะไรเลยแล้วกันเนาะนะฮะ เช่นว่าเอาเนี่ยเอาแค่เนี่ยราคาบ้านกับราคาที่ดินเนี่ยมาบวกกันแค่นั้นเองนะครับให้เรานะครับกด Auto Sum อ่านะฮะให้เรากด Auto Sum ที่เรานะครับต้องการที่จะให้มันปรากฏผลลัพธ์นะครับสมมุติว่าหนึ่งต้องการที่จะให้นะครับผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับในแนวตั้งนะฮะและผลลัพธ์ทั้งหมดในแนวนอนปรากฏขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับเป็นราคาที่ดินรวมขึ้นมายอดรวมทั้งโครงการนะครับตัวนี้เป็นราคาบ้านยอดรวมทั้งโครงการนะครับและตัวนี้เป็นราคาบ้านบวกที่ดินนะครับให้มารวมตรงนี้ครับผลรวมมูลค่าสินทรัพย์นะครับ โดยการแยก เอส หนึ่ง ถึง เอส สามสิบ ในการกดเพียงแค่ครั้งเดียวอ่ะเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับหนึ่งทำการนะครับ อ่าเลือกนะครับแล้วกด Control นะครับเหมือนที่เราใช้ Microsoft กันนะครับจากนั้นนี่ครับเราต้องการให้ผลลัพธ์ปรากฏตรงนี้ใช่ไหมฮะโอเคครับเราก็กดไปเลยครับ Auto Sum ทีเดียวเลยนะครับปึ้ง เห็นไหมฮะ นี่คือยอดรวมเห็นไหมครับยอดรวมปรากฏขึ้นมาในครั้งเดียว นะฮะน่าอันนี้เป็นวิธีการง่ายๆแบบ Formula Formula เลยนะครับก็คือวิธีการแบบตรงๆเลยง่ายๆเลยธรรมดามากนะครับ basic นะครับอันนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับไม่ต้องกดทีละทีทีละทีแล้วนะมันช้านะฮะอ้าวทีนี้มาอีกโจทย์หนึ่ง มาอีกโจทย์หนึ่งครับ อ้าว มันมีภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาด้วยราคาบ้านบวกราคาที่ดินบวกภาษีโอ้โหทีนี้ไปกันใหญ่แล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราต้องมาคิดภาษีสุทธิหนึ่งรอบนะฮะเราต้องมาคิดสินทรัพย์บวกภาษีสุทธิอีกหนึ่งรอบนะทีนี้เรามาดูกันครับขั้นตอนก็ไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะฮะขั้นตอนก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับให้เราครับ sum ก่อนก็ได้นะฮะอ่าแต่ทีนี้พอ sum ปุ๊บนะฮะไอ้ตรงเนี้ยเรา sum ปกติอยู่แล้วนะครับเรา auto sum ไปไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับไอ้แถวเนี้ย นะฮะแถวเนี้ย มันดันมีภาษีสุทธิอ้าวบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะครับถ้าเราใช้วิธีการนี้แล้วกด sum อีกเหมือนเดิมนะฮะ นะมาดูนะครับกด sum อีกเหมือนเดิมฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราเอาเครื่องคิดเลขมาบวกกันดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวหนึ่งจะลองใช้เครื่องคิดเลขบวกให้ดูนะครับ ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะถูกคิดไหม นะฮะ เนื่องจากว่าภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวเลข ที่ไม่มีอยู่จริงในระบบของ Microsoft Excel นะครับเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขสมมุติขึ้นมานะครับเป็นตัวเลขแบบตรงๆอ่ะพิมพ์ตรงๆนะครับเราจะต้องใช้วิธีการ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นเราจะคูณครับแล้วฟังก์ชันของ sum เนี่ยนะครับเขาไม่ได้คูณให้อ่ะเรามาดูกันแค่ตัวเลขแรกก็พอนะฮะแค่ตัวเลขนี้ก็พอ นะครับอ่ะตัวเลขนี้ก็พอนะครับ แล้วเขาบอกเขารวมภาษีมามันกลายเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ยสี่สี่ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า แปดอะไรนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ หนึ่งใช้วิธีการบวกนะฮะเห็นไหมฮะบวกตามตัวเลขเลยนะครับแปดเจ็ดหนึ่งนะครับศูนย์เก้าหกนะฮะจุดศูนย์ศูนย์นะครับเราใส่เศษสไตล์เข้าไปด้วยเพราะว่าเราทำเป็นจุดมาด้วยนะฮะทศนิยมมาด้วยนะครับอ่ะบวกครับ บวก สาม ห้า หก เก้า สี่ สาม สองนะฮะกด enter ครับดูนะครับว่าเลขจะตรงตามภาษีสุทธิที่ขึ้นมาเจ้าตัว สี่ สี่ ศูนย์ ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้ไหมนะครับ enter ครับ อ้าว มันหายไปไหนศูนย์เจ็ดเห็นไหมฮะ ศูนย์เจ็ดมันหายไปครับ มันไม่มี นะแล้ว มันใช่เหรอ ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด มันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นภาษีที่เกิดขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันต้องเกิดจากการคูณนะครับเรามาดูวิธีการกันแบบง่ายๆนะครับอ่า วิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการใส่สูตรแล้วครับวิธีการใส่สูตรแบบง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ใน Microsoft นะครับถ้าต้องการใส่สูตรเอ้ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ใน Excel นะครับถ้าต้องการใส่สูตรนะครับให้ใช้วิธีการกดเท่ากับ นะฮะเท่ากับนี่คือการใส่สูตรนะฮะเท่ากับนี่คือการใส่สูตร แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแค่เท่ากับตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับมันจะทำแค่ตัวเดียวฮะอ่าเท่ากับอะไรล่ะเท่ากับครับชุดนี้นะครับชุดนี้ อ่าชุดนี้นะครับ ปึ้ง นะถูกไหม นะอย่างนี้นะครับใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเกิดเป็นการซัมแทนนะครับแล้วมันจะคูณค่าไม่ได้นะครับอ่ะเอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับให้เรากดเท่ากับนะครับแล้วกด Control ค้างไว้นะครับกดราคาที่ดินก่อนนะครับจากนั้น บวกด้วยนะครับ แต่ก่อนจะบวกนะฮะแต่ก่อนจะบวกนะครับ Microsoft ต้องการว่าเราทำอะไรลำดับก่อนหลังนะครับจำคณิตศาสตร์ได้ใช่ไหมฮะ เท่ากับนะฮะ อ่า ทีนี้ให้เราทำการครับปิดวงเล็บก่อนเลยฮะอ่าการพลาดนะครับกดครับ อ่า ซี สาม นะครับแล้วบวกด้วย ดี สาม ครับจากนั้นปิดวงเล็บฮะ เห็นไหมครับนี่คือขั้นตอนคณิตศาสตร์ถูกไหมครับอ่าเป็นสูตรคณิตศาสตร์เลยนะครับเปิดวงเล็บปิดวงเล็บก็คือคำนวณลำดับก่อนหลังนั่นเองเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ก่อนนะฮะ จากนั้นครับให้เราคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แบบนี้ไปเลยนะครับ ปึ้ง มาดูกันนะครับพอกด enter ปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น ปึ้ง กลับมาแล้วครับ สามแสนหนึ่งหมื่น นะแปดร้อยสามสิบหกจุดเก้าหก ใช่ภาษีหรือเปล่าอ่านะฮะเรามาดูกันนะครับแต่เผอิญอันนี้คือการคำนวณทีทีละท่อนต่ออ่าทีละบรรทัดทีละบรรทัดนะครับอย่างนี้ช้านะฮะแต่เรามาดูกันก่อนว่าไอ้เจ้าภาษีเนี่ยมันขึ้นมาถูกต้องไหมนะครับอ่าเพื่อให้เรานะครับมั่นใจในสูตรของมันนะครับ อ่ะแปดเจ็ดหนึ่งนะครับศูนย์เก้าหก บวกด้วย สามห้าหก เก้าสี่สามสองจุดศูนย์ศูนย์ enter นะโอเคขึ้นมาแล้วครับ สี่สี่ศูนย์ห้าสองแปด นะครับทีนี้ภาษีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันเกิดจากการคูณด้วย นะครับเจ็ดหารร้อยถูกไหมฮะกด enter ครับ เห็นไหมฮะตรงไหมฮะ สามหนึ่งศูนย์แปดสามหกจุดเก้าหก ตรงเป๊ะเลยนะฮะและอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือผิดนะฮะลบทิ้งเลยครับ ลบทิ้งเลยนะฮะปึ้งเราต้องคำนวณตรงนี้นะถึงจะถูกนะภาษีสุทธินะครับไม่รู้มายังไงตรงนี้นะฮะอ่ะนะครับทีนี้นะครับมาดูวิธีการนะครับคำนวณนะครับแบบทีเดียวเลยนะฮะคำนวณแบบทีเดียวทำยังไงนะครับลากคลุมเลยครับ ลากคลุมนะฮะ เนื่องจากว่า Excel นะครับมีความสามารถในการอ่านค่า ในทุกบรรทัดแบบแยกเซลล์กันนะครับโดยการกดสูตรเพียงแค่ครั้งเดียวมาดูครับว่าทำยังไงนะง่ายๆครับนะเท่ากับเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะฮะนะครับโอเคเท่ากับวงเล็บปิดครับก่อนลืมฮะวงเล็บปิดไว้ก่อนเลยนะครับเอ๊ะอย่างนี้เขาเรียกวงเล็บเปิดใช่ไหมนะฮะวงเล็บเปิดครับแล้วกดราคาที่ดินก่อนนะฮะจากนั้นครับบวกครับด้วยอะไรครับด้วยราคาบ้านจากนั้นปิดวงเล็บฮะปิดวงเล็บนะครับ อ่าแล้วคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเลยใช่ไหมฮะคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่นะครับแต่นะครับตอนที่กด enter นะครับเรายังไม่ถ้าเรากด enter มันจะใช้ไม่ได้นะมันจะใช้ไม่ได้นะครับให้เรากด Ctrl ค้างไว้แล้วกด enter มันเป็นการ copy สูตรลงไปในแต่ละเซลล์โดยการแยกเซลล์กันให้เรากด Ctrl ค้างไว้ทุกครั้งนะครับหรือเรียกว่า Ctrl Enter นั่นเองนะฮะกด Ctrl Enter ครับปึ้งมาแล้วเห็นไหมฮะนี่ครับภาษีภาษีของแต่ละแต่ละตัวยอดรวมนะฮะแต่ละตัวยอดรวมเห็นไหมฮะมีภาษีสุทธิเรียบร้อยแล้วอ่า Auto Sum นะฮะปึ้งกด Enter ครับปึ้งเห็นไหมครับนี่คือยอดรวมภาษีสุทธิที่เกิดขึ้นออกมาเห็นไหมฮะมันขึ้นมาแล้วนะครับอ้าวทีนี้ครับเราต้องการที่จะเอาสินทรัพย์บวกภาษีสุทธิมาบวกกันอีกทีหนึ่งให้มันเกิดตัวเลขขึ้นในทีเดียวเหมือนกันนะครับทำยังไงนะฮะถ้าเราใช้วิธีนี้ครับแล้วกดนะครับอ่ะถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับแล้วกด Auto Sum นะฮะบอกได้เลยฮะเพี้ยนฮะเพี้ยนหมดเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันจะไม่มีการเพราะมันจะไปนับไอ้เจ็ดตัวนี้เป็นจุดศูนย์เจ็ดนะฮะนะครับมันเป็นการบวกมาด้วยครับนะฮะใช้ไม่ได้นะครับเราจะต้องไม่ใช้นะครับให้เรานะครับคลุมไปเลยฮะคลุมไปนะครับคลุมไปอ่าทีนี้เราต้องการนะครับเราต้องการอะไรครับเราต้องการเจ้าตัวนี้ตัวนี้มาบวกกับตัวนี้ขึ้นมาเป็นผลลัพธ์ตัวนี้ถูกไหมฮะอ่าก็คือราคาบ้านบวกราคาที่ดินนะครับแล้วบวกภาษีสุทธิออกมาเป็นสินทรัพย์บวกภาษีสุทธิรวมราคากันนะทำยังไงครับง่ายๆกดเท่ากับอีกเหมือนเดิมจำได้ใช่ไหมฮะเหมือนเป็นการทวนนะครับแล้วทำอะไรครับจากนั้นฮะให้เราครับเลือกเซลล์โดยที่ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้นะฮะกด Ctrl ค้างไว้ครับแล้วเลือกชุดเซลล์ชุดที่หนึ่งโดยการเลือกแนวตั้งของมันนะฮะมันจะต้องเป็นคอลัมน์แบบเดียวกันนะครับเป็นคอลัมน์ที่เท่ากันนะฮะจากนั้นครับกดบวกครับอ่าแล้วกดราคาบ้านอีกทีนึงนะครับจากนั้นกดบวกครับแล้วกดที่ภาษีสุทธิอีกทีนึงนะครับจากนั้นกด enter ได้เลยครับใช่ไหมไม่ใช่นะฮะต้องกด Ctrl Enter ครับเป็นการ Copy แยกเซลล์นะฮะปึ้งเห็นใช่ไหมครับเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนี้ถูกรวมกันนะครับในสูตรของคณิตศาสตร์แบบแยกเซลล์นะฮะเห็นไหมฮะง่ายไหมครับง่ายมากๆเลยนะฮะเป็นการคิดในราคาอ่าเป็นการคิดราคาในทีเดียวใครไม่ชัวร์กดเครื่องคิดเลขอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าหนึ่งมั่นใจตัวเลขพวกนี้แล้วหนึ่งก็จะไม่กดเครื่องคิดเลขแล้วนะครับมันคือถ้าเราทำบ่อยแล้วเราจะเห็นตัวเลขว่าตัวเลขมันตัวไหนมันผิดตัวไหนมันต้องแก้นะครับแต่ถ้าเราเห็นบ่อยๆนะครับมันก็จะไม่ลายตาแต่ถ้าเราเห็นไม่บ่อยมันจะลายตานะตัวเลขมันเยอะนะแต่ถ้ามานั่งกดทีละทีทีละทีบอกได้เลยนะครับทั้งวันก็นะครับไม่เสร็จมันงานแล้วก็ช้านะฮะอ้าวทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่งครับไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยนะฮะอ่า มันไปโชว์แค่เซลล์เดียว อ้าว มันไปอ้างอิงแค่เซลล์เดียว แต่มันต้องเอามาคิดทั้งหมด ทำยังไงฮะ อันนี้คือ เราคุยแบบลัดๆเลยแล้วกันเนาะนะฮะ ก็คือครับเราต้องการให้นะครับ ภาษีสุทธิตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นมาโดยการอิงเซลล์นี้แค่เซลล์เดียว เออทำยังไงนะฮะ ใช้วิธีการ Copy แบบปกติไม่ได้แล้วครับ ต้องใช้วิธีการ Copy แบบพิเศษนะฮะอ่ามาดูกันครับ ให้เรานะครับลากคลุมฮะนะเห็นไหมครับ สูตรมันจะ advance ขึ้นไหม ก็ไม่ได้ advance ขึ้นตรงไหนเลยนะฮะ โอเคนะครับ มันแค่เพิ่มเติมขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แต่ให้เราไปฟังแบบเรียง step แบบรวมภาษีมาเอ้ยแบบไม่รวมภาษีก่อน แล้วก็มารวมภาษี แล้วก็มาอ้างอิงเซลล์นะฮะ โอเค อ่ะ กดเท่ากับครับ เหมือนเดิมนะฮะ จากนั้นครับ วงเล็บปิด เอ้ย วงเล็บเปิดนะฮะ วงเล็บเปิดอะไรนะครับ วงเล็บเปิดตัวนี้ฮะ กด Ctrl ครับ ปึ้งนะครับ แล้วเอามาบวกด้วยนี่ครับ ราคาบ้านครับ จากนั้นครับ เอามาอ้างอิงเซลล์ด้วยกัน กด Ctrl ค้างไว้นะครับ นะ แล้วก็คลิกฮะ ปึ้ง นะฮะ อ่า ทีนี้ครับ เรามาอ้างอิงเซลล์แรกแล้วใช่ไหมฮะ กด Enter ครับ กด Ctrl Enter นะฮะ ใช้ได้ไหม อ้าว มันบอกว่านะครับ มีการใช้ formula สูตรเหนื่อย <laughs> สูตรเหนื่อยคืออะไร เรามาลองกดเยดดูนะฮะ ปึ้ง อ้าว เป็น value หมดเลย ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันจะอ้างอิงเซลล์โดยการ ถ้าเรากด Ctrl Enter มันจะ separate ก็คือแยกเซลล์ถูกไหมฮะ มันแยกเซลล์ แยกเซลล์ แยกเซลล์ แปลว่ามันคำนวณไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะไอ้นี่มันไม่มีเลข เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยไง เห็นไหมฮะ มันแยกเซลล์ เพราะฉะนั้นเราต้องทำไงครับ เราต้องใช้วิธีการล็อกค่าเซลล์ฮะ ล็อกค่าเซลล์โดยการให้มันคำนวณแค่เซลล์เนี้ยเซลล์เดียว แต่อ้างอิงมาทุกเซลล์ตรงนี้เลย อ่าทำยังไงครับ เรามาดูกันง่ายๆนะฮะ ทำเหมือนเดิมนะครับ กดเท่ากับครับ นะฮะ จากนั้นครับ วงเล็บเปิดฮะ นะฮะ จากนั้นให้เราคลิกครับ ปึ้ง แล้วก็บวกครับ ตรงนี้นะฮะ จากนั้นครับ วงเล็บปิดครับ แล้วคูณด้วยนะครับ ตัวนี้ฮะ อ่า แต่งวดนี้นะครับ ให้เรากด เอฟ สี่ ด้วยนะครับ ดูนะครับ จะมีอะไรเปลี่ยนไป ปึ๊บ อ่า มีเครื่องหมายนี่ฮะ เห็นไหมฮะ อะไรครับ ดอลลาร์ฮะ เครื่องหมายดอลลาร์ขึ้นนะครับ ดอลลาร์ E และดอลลาร์สาม อืม มันคืออะไรนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ ถ้าเรากด enter ครับ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นมานะครับ ทุกๆเซลล์เลยนะครับ และถ้าเกิดว่านะครับ เราเอามาใช้โดยการอ้างอิง ตรงนี้มันล็อกไปแล้วอ่าล็อกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ เผอิญเมื่อกี้ไม่ได้คลุมนะฮะ ไม่ได้คลุมแล้วกด Ctrl Enter นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องทำก็คือต้องทำแบบเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ไม่ต้องก็ได้ครับ ให้เรานะครับ มากดบวกที่ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันไม่ใช่กดบวกฮะ ให้มันมีเครื่องหมายบวกขึ้นที่ตัวนี้นะฮะ ตรงปลายเซลล์นี่นะครับ เห็นไหมฮะ จากนั้นครับ ให้เราลากฮะ ลากครับ ลากลงมาเลยฮะ ปึ้งขึ้นฮะ เห็นไหมฮะ ขึ้นเหมือนกันเดะเลยครับ แล้วถูกต้องไหมอ่าถูกต้องไหมนะครับ ใช้วิธีการเหมือนเดิมฮะ เช็คด้วยเครื่องคิดเลขนะครับ โอเคนะครับ เก้าศูนย์สองสี่ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บวกด้วยนะครับ สามห้าหนึ่งห้าห้าแปดเก้า จุดศูนย์ศูนย์อีกเหมือนกันนะครับ กด enter ก่อนครับ ปึ้ง นะฮะ แล้วนะครับ เอามาบวกด้วยนะฮะ บวกด้วยอะไรครับ เอาไม่ใช่บวกด้วยสิพูดผิดนะฮะ เอามาคูณด้วยเจ็ดหารร้อยนะครับ คูณเจ็ด หารร้อยเท่ากับ สามศูนย์เก้า สองห้าเก้าจุดสองสาม ครับ ตรงเป๊ะฮะ เห็นไหมฮะ ใช้ลากลงมาก็ได้ นี่คือวิธีการแบบกรณีที่เราลืมนะครับ โอเค มันก็ทำได้หลายแบบใช่ไหมฮะ อ่า นะครับ เผลอไม่ได้ทำทุกเซลล์นะฮะ เห็นไหม ตรงนี้เราก็มาทำผลรวมเหมือนเดิมก็ได้โดยการ auto sum นะครับ โอเคนะฮะ ไอ้นี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ มันคือตัวเซลล์อ้างอิงนะฮะ โอเคนะครับ เห็นไหม ง่ายไหม ทั้งแบบไม่รวมภาษีคำนวณทีเดียวเลยนะครับ กับแบบรวมภาษีนะครับ แล้วก็แบบอ้างอิงเซลล์ เห็นไหม ง่ายมากเลยนะ ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้เร็วขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เอาละทีนี้นะครับ เรามาดูกันอีกนิดนึงนะฮะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เรามีตัวรายรับเรียบร้อยแล้วนะฮะ พวกนี้นะครับผมสมมุติว่านี่คือรายรับก็แล้วกันเนาะ เป็นรายรับของบ้านและที่ดินนะนะฮะ เป็นเลขสมมุตินะฮะ ไม่ใช่เลขจริงนะฮะ นะฮะ โอเคนะครับ ผม ไม่คงไม่ได้มีแค่รายรับแน่นอนครับ ผมมีรายจ่ายด้วยนะ อ้าว ถ้ามีรายจ่ายก็ต้องมานั่งหักรายจ่ายสิ ทีนี้รายจ่ายมันไม่มีอยู่ในนี้ครับ มันถูกทำแยกเอาไว้ฮะ อ่า ส่วนมากคนพวกบัญชีเนี่ยผมจะทำการแยกเซลล์ เอ้ยไม่ใช่แยกเซลล์ แยก workbook หรือว่าแยกงานเอาไว้เพื่ออะไรครับ เวลาที่เซลล์ไหนถูก delete ไปนะครับ มันจะไม่หายทั้งหมดในทีเดียวนะฮะ มันสามารถทำทุกชีตได้ไหม ทำในชีตเดียวกันได้ไหม ทำในงานเดียวกันได้ไหม ทำได้นะครับ เป็นแบ่งเป็นชีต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  แต่ถ้าเกิดเผลอครับ บางทีเผลอ shift delete หรือว่ากด delete ออกเนี่ยนะครับ หายเกลี้ยงเลยนะฮะ กู้กลับไม่ได้ด้วย บางทั้งยิ่งถ้าคนกด shift delete นี่กู้กลับไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้วิธีการแยกออกไปฮะ แยกออกไป แยก workbook ออกไป ถ้าตัวเลขบัญชีต้องทำแบบนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ทีนี้ครับ ไอ้หน้าอื่นนะฮะ หน้าอื่นมันจะถูกเอามาคำนวณในชีตแต่ละอันได้ยังไงครับ มาดูฮะ อันนี้คือค่าใช้จ่ายครับ ค่าใช้จ่ายทั่วไปนะฮะ เห็นไหมฮะ หกหมื่น เจ็ดหมื่น สองหมื่น สามหมื่น หนึ่งหมื่น นะฮะ โอเคนะครับ มีอะไรบ้างฮะ มีน้ำมัน น้ำมัน หกหมื่น น้ำใจ เจ็ดหมื่น นะ น้ำดื่ม สองหมื่น น้ำพักน้ำแรง สามหมื่น น้ำไหลไฟดับ หมื่นห้าพัน นะ เนื่องจากมันพูดมากนะ เอาไป หมื่นห้าพัน พอ นะ โอเคนะครับ นี่คือค่าใช้จ่ายนะฮะ โอเคครับ เวลาที่เราใช้นะฮะ ก็คือ sum มันก็ปกติอยู่แล้วใช่ไหมฮะ นี่คือ sum sum ในรายจ่ายนี่ออกมานะครับ อ่ะ อันนี้มีอีกไหมรายจ่ายนะครับ โอเค มีค่าแรงด้วยนะฮะ ค่าแรงก่อสร้างไม่รวมวัสดุนะครับ งวดหนึ่งงวดสองนะฮะ มีอะไรบ้างคะ อ่ะ งวดนี้มีงวดหนึ่งงวดสองนะครับ มีงวดหนึ่งงวดสองงวดหนึ่งงวดสองเห็นไหมฮะ โอเคนะครับ อ่ะ ใช้ sum อีกเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้ sum ฮะ ถ้าเกิดว่านะครับ ตารางของนะครับสองชีตนี้มันเท่ากันนะฮะมันเท่ากันนะครับหนึ่งถึงนิ้วดูนะฮะสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับแล้วก็ตารางเหมือนกันนะครับสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าตารางเหมือนกันนะฮะให้เราใช้วิธีการกด shift ที่ตัว ที่ตัวชีตนะฮะอ่านะฮะให้เรากดนะครับกด shift เอาไว้นะครับ อ่ากด shift เอาไว้นะฮะเห็นไหมฮะมันถูกคำนวณเห็นไหมครับ อ่ากด shift เอาไว้นะฮะแล้วกด auto sum นะครับ enter ครับปึ้ง นะฮะ เห็นไหมฮะงวดหนึ่งงวดสองขึ้นพร้อมกันเดะเลยครับ งวดหนึ่งงวดสองขึ้นพร้อมกันเลยเห็นไหมฮะ อ่า ถ้าตารางมันเท่ากันนะฮะถ้าตารางมันเท่ากันกดแค่แค่อ่ากดเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับมันก็สามารถที่จะขึ้นมาได้แหละนะคำนวณออกมาได้แหละนะง่ายไหมครับง่ายมากเลยอ่ะทีนี้ครับมันมีอีกเซลล์หนึ่งฮะมีอีกเซลล์หนึ่งนะครับมันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะฮะเรารวมรายจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราต้องการที่จะนะครับต้องการที่จะอ้าวค่าใช้จ่ายทั้งหมดในปีสองห้าหกสามสมมุตินะฮะสมมุติค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันถูกรวมมาเรียบร้อยแล้วเราต้องการสรุปไตรมาสโดยการให้ตัวเลขพวกนี้นะครับ มันมาอยู่ใน ถูกคำนวณในค่าใช้จ่ายในชีต ใน workbook อื่นนะครับหรือว่าในงานอื่นอ่านี่คืองานสรุปไตรมาสถูกไหมฮะ งานสรุปไตรมาสนะฮะ โอเคทีนี้เราต้องการให้มันรวม อ้าวทำยังไงล่ะทีนี้ครับ เราก็นะฮะเราต้องการให้ผลลัพธ์ปรากฏตรงนี้ใช่ไหมครับง่ายง่ายมากเลยครับให้เราครับกดเท่ากับ นะกดเท่ากับนะฮะ อ่า รายจ่ายใช่ไหมฮะรายจ่ายมีกี่ที่ครับไปบวกให้หมดเลยครับ มันอยู่เซลล์อื่นเอ้ยมันอยู่ workbook อื่นฮะข้ามงานไปเลยฮะนี่คือความสามารถของ Excel นะครับ ไปที่ค่าใช้จ่ายทั่วไปก่อนนะฮะอ่ะมีชีตเดียวใช่ไหมกด Ctrl ค้างไว้ก็ได้นะฮะเอาไม่ต้องกด Ctrl ก็ได้นะครับกดทีเดียวครับปึ้งเข้าไปตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะมันขึ้นตรงนี้ครับมันขึ้นแถบสูตรตรงนี้เห็นไหมฮะ รายจ่ายทั่วไปนะครับรายจ่ายทั่วไปนี่คือ workbook นะฮะชื่อ workbook นะครับแล้วตัวนี้สังเกตดีๆนะฮะเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองสมัยก่อนต้องนั่งพิมพ์สูตรเองนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับชีตที่หนึ่งถูกไหมชีตที่หนึ่งครับเซลล์อะไรเซลล์ถูกล็อกค่าครับนะฮะ dollar sign นะครับดอลลาร์ดอลลาร์ D นะครับดอลลาร์แปดนะฮะก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ให้เรากดบวกครับปึ้งบวกอะไรครับ บวกกับเมื่อกี้นี้ไอ้งวดแรงนี่แหละนะครับเราต้องเอามาคำนวณด้วยถูกไหมฮะอ่า เราก็เอามาบวกกับตัวนี้ฮะ อ่าแล้วบวกอะไรอีกบวกกับชีทที่สองฮะ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้ว ครบยังครบแล้วรายจ่ายไม่มีแล้วใช่ไหมครับกด enter เลยฮะปึ้งอ่ามาแล้วเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมฮะปรากฏตรงนี้แล้วเห็นไหมครับเราไม่ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขเลยหรือจะกดเครื่องคิดเลขเพื่อทวนก็ได้นะครับว่ามันตรงจริงไหมนะฮะอ่ะมาดูครับเมื่อกี้ตัวเลขมันไม่มีใช่ไหม เรามาทวนกันด้วยการกดเครื่องคิดเลขดีกว่า นะฮะ ทวนด้วยการกดเครื่องคิดเลขกันดีกว่า โอเคอย่าเพิ่งไปดูมันนะฮะเรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท บวกด้วย บวกด้วยอะไร บวกด้วย หนึ่งล้านสองแสนเอ้ย ขึ้นผิดที่นะฮะ บวกด้วย หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น บาท Enter บวกด้วย บวกด้วยอะไร บวกด้วย สองล้านสี่แสน Enter สามล้านแปดแสนสามหมื่นห้า นี่คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ขึ้นมาถูกไหมครับ ในปี สองห้าหกสาม ที่เราคำนวณออกมาถูกไหมฮะ อ่า มาดูว่าตรงไหมครับ ไตรมาส สามล้านแปดแสนสามหมื่นห้า สามล้านแปดแสนสามหมื่นห้า ตรงกันเป๊ะๆเลยฮะ โดยที่ไม่ได้นั่งอ่า ครั้งแรกยังไม่มานั่งกดเครื่องคิดเลขเห็นไหมฮะ ถ้าใครจะกดเพื่อทวนก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคนะครับ นี่ความสามารถของโปรแกรมนะครับ ในการทำบัญชีเราก็ใช้ Excel นั่นแหละนะครับ ง่ายๆดีนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ มันดียังไงในการที่เราทำสูตรพวกนี้นะครับ โอเคครับ สมมุติว่านะครับ เรามีการเปลี่ยนแปลงค่า เรามีการเปลี่ยนแปลงตัวเลข ตัวเลขระหว่างไตรมาสนะ หรือว่าระหว่างเดือน หรือระหว่างงาน หรือระหว่างงวดก็แล้วแต่นะฮะ เรามาดูกันนะครับ สมมุติว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครับนะฮะ สมมุติมีเดือนถัดไปก็ได้อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ อ่า สมมุติมีเดือนถัดไปแล้วกันเนาะ เออ มีเดือนถัดไปดีกว่านะฮะ อันนี้คือตัวเลขที่มีอยู่แล้วถูกไหมครับ อ่า ทีนี้ครับ มันดันมีตัวเลขเพิ่มขึ้น ดันมีมีตัวเลขเพิ่มขึ้นนะฮะ ผมใช้วิธีการ copy งานนะครับ copy งานไปอยู่อีกข้างหนึ่งนะฮะ เรามาดูกันนะครับ enter ครับ อีกชีตหนึ่งเป็นชีตสองแล้วนะฮะ ปึ้ง นะฮะ สังเกตนะครับ มีสูตรไหมฮะ ไม่มีใช่ไหมครับ อ่า ไม่มีนะฮะ ไม่ไม่มีนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มันจะถูกคำนวณไหม เรามาดูกันนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนค่าตรงนี้เป็น เก้าหมื่น บาท มันไม่ถูกคำนวณเห็นไหมฮะ มันไม่ถูกคำนวณเห็นไหมครับ อ่า ปึ้ง มันไม่ถูกคำนวณเห็นไหมฮะ อ่ะ สมมุติตรงนี้ค่าน้ำมันมีเพิ่มขึ้น เป็น อ่า เก้าหมื่น บาท มัน เก้าหมื่น บาท เก้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วกัน อ่า นะฮะ โอเค อ่า น้ำใจมีเพิ่ม น้ำ น้ำใจมีทั้งหมด แปดหมื่นสามพัน บาท นะครับ อ่า น้ำดื่ม วัน วันนี้กินน้อยหน่อย เหลือหมื่นเดียว นะ น้ำพักน้ำแรงเพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น นะฮะ อ่า นะฮะ อ่ะ น้ำไหลไฟดับให้ สองหมื่นห้าพัน อะไรงวดนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูฮะ ตัวเลขนี้มันไม่เปลี่ยนแปลงตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า แต่ว่าตัวเลขที่ใส่สูตรเอาไว้ฮะ มาดูตัวเลขที่ใส่สูตรเอาไว้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้ครับ ผมมีการแก้อ้าวเมื่อกี้ วันนั้นให้ค่าน้ำมันผิดไปนี่นะครับ เพิ่มค่าน้ำมันเข้าไปหน่อยนะฮะ อ่ะ เป็น แปดหมื่น บาท มาดูนะครับ Enter นะครับ ปึ้ง เห็นอะไรไหมฮะ อ่ะ เอาใหม่นะฮะ เมื่อกี้ตัวเลขเป็น หกหมื่น เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ปึ้ง เห็นไหมครับ ตัวเลขมันลิงก์กันเห็นไหมฮะอ่ะสมมุติ ค่าน้ำมันมหาศาลเลยงวดนี้เป็น หกแสนหนึ่ง ปึ้ง เห็นตัวเลขใช่ไหมครับอ่าอ้าวตัดออกไปเหลือเหมือนเดิมฮะ ปึ้ง เห็นไหมครับ นี่คือสูตรมันลิงก์กันแบบข้ามชีตข้าม workbook ได้นะฮะ เห็นไหมง่ายๆเลยครับ นะถ้าทำบ่อยๆเดี๋ยวเราจะเข้าใจสูตรเองนะครับทำบ่อยๆเข้าใจสูตรเองนะฮะ อ่าเป็นไงง่ายๆใช่ไหมครับอ้าวแล้วถ้าเราต้องการให้หน้านี้มันลิงก์ไปด้วยล่ะทำยังไงครับ อ่าสูตรมันถูกเขียนไว้ที่นะครับบรรทัดล่าสุดก็คือตัวนี้เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับอ่าเราก็เพิ่มสูตรสิฮะบวกครับบวกอะไรฮะบวกอีตัวนี้ไง นี่ไงฮะ มันมีตัวนี้เพิ่มมาด้วยครับกด enter เลยครับปึ้ง เห็นไหมฮะง่ายๆเลยครับ ทีนี้มันลิงก์กันเรียบร้อยแล้วฮะชีตหนึ่งชีตสองนะฮะโอเคครับมีการเปลี่ยนตัวเลขนะครับอ่ะงวดนี้อ่ะผมให้ค่าน้ำใจเพิ่มขึ้นเป็นแสนแปดหมื่นสาม เห็นไหมครับ ผมให้ค่าน้ำพักน้ำแรงขึ้นเป็นหนึ่งแสนห้า เห็นไหมผมให้ค่าน้ำดื่มเพิ่มขึ้นเป็นอ่ะห้าแสนหนึ่งไปเลย เห็นไหมครับอ่าผมให้ค่าน้ำไหลไฟดับฮะพูดเยอะไปหน่อยนะครับอ่ะผมให้ห้าแสนสองหมื่นห้าครับ enter เห็นไหมครับนี่คือการลิงก์นะฮะคือการลิงก์ตัวเลขเห็นไหมครับอ้าว ไม่พอโอเคนะครับมันสั้นมันสั้นเกินไปทำให้มันยาวหน่อยนะครับอ่านี่ครับวิธีการง่ายๆในการลิงก์ตัวเลขนะครับแล้วตัวเลขพวกนี้มันจะลิงก์กันหมดด้วยตัวเองนะครับโดยการเราให้เราอะใส่สูตรเอาไว้เราต้องการให้ตัวไหนมันเปลี่ยนนะครับมันก็จะแค่ใส่สูตรเอาไว้มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราได้ใส่สูตรเอาไว้นะครับอ่าสมมุติว่านะครับค่าแรงผูกเหล็กมีเพิ่มขึ้นนะครับอ่าสมมุติว่าลดลงก็แล้วกันอ่ะลดลงนะตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนนะครับพอตัวเลขมันเปลี่ยนนะครับมาดูนะฮะค่าใช้จ่ายตัวนี้มันเปลี่ยนไหมอ่านะครับ สมมุติตัวเลขเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ที่เท่าไหร่นะเอาลืมไปแล้วนะฮะเอาเพิ่มเป็นแสนห้าแล้วกันเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะสูตรมันลิงก์กันอยู่เห็นไหมครับอ่ะเหลือหมื่นหนึ่งเห็นไหมฮะตัวเลขมันเปลี่ยนเห็นไหมครับโอเคนะฮะไปประยุกต์ใช้นะครับและอันไหนที่ไม่เข้าใจก็ลองถามผมมาได้นะครับนี่คือวิธีการที่ผมทำบัญชีแบบง่ายๆในบริษัทนะครับโอเคนะครับแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับสวัสดีครับ